ผู้บังคับการบอกว่าให้เราไปลงสนามนะครับ ไปสู้ในสงครามอยู่ที่โมร็อกโกนะครับ บอกว่าให้เราไปเคลียร์ระเบิดนะครับ อะไรวะเนี่ย ให้กูไปวิ่งผ่ากับระเบิดอะล่ะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกม bitlife นะครับ เรามาต่อกันแล้วครับ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช้เวลาร่วมกันครับ นี่ เออก็เอ้ยไม่ไม่ครับ เราจะไม่กลับไปดูแฟนเก่าเราครับ ไม่เอาอะไรเลยครับ เรา make love เลยครับ อูอาอูอาเลยครับ วัด แม่ของเราตายตอนอายุแปดสิบสองนะครับ เอ๊ะ มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องจัดงานศพให้นะครับ แล้วพี่กูล่ะ เอ๊ะ อ่าเราวางแผนให้ก็ได้ครับ ถ้าฝังศพสองพันเจ็ด เราเราเราฝังไหมครับ จะฝังหรือจะเผาครับ อืม <laughs> ส่งให้นักวิทยาศาสตร์เลยไหมครับ บ้าเหรอ นี่ครับฝังครับ เออเราอุ้ย เราได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะ เงินเดือนสองหมื่นห้าแล้ว นี่เรามีเด็กผู้หญิงนะครับ finally ครับ กุหลาบครับ กุหลาบอ้าเฮ้ครับ กุหลาบอ้าครับ เอ๊ะอะไรเนี่ย มันบอกว่าไม่เอ่อคนผู้บังคับการบอกว่าให้เราไปลงสนามนะครับ ไปสู้ในสงครามอยู่ที่โมโมร็อกโกนะครับ บอกว่าให้เราไปเคลียร์ระเบิดนะครับ อะไรวะเนี่ย เออ ผมไม่ไปได้ไหมครับ แต่เขาสั่งอะครับ ให้กูไปวิ่งผ่ากับระเบิดอะล่ะ ควรผมควรตะโกนว่าฮูล่าแล้ววิ่งไปตายไหมครับ หรือบอกว่าไม่ไปครับ แต่มันคือคำสั่งนะครับ ถ้าเรา ไม่ทำตามคำสั่งเราก็ชิบหายครับ ไม่เป็นไรครับ เราฮูล่าไปครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อคอมพีทนะครับ ผมนึกว่าผมตายหาแล้วครับ ยังรอดอยู่นะครับ อุ้ยได้เหรียญด้วย เออได้เหรียญนะครับ บอกว่าเพราะว่าเราไปลงเหมืองนะครับเหมืองทุยลง ทุ่งระเบิดนะครับ ไปปลดระเบิด ที่โมร็อกโกนะครับ เราทำอะไรครับ ใส่ใส่ไว้ด้วยความเต็มใจครับ หรือว่าไม่เอาครับ หรือว่า เอาไปขายครับ เอาไปจำนำครับ ใส่เลยครับ เออ เราต้องมีเต็มปกเสื้อครับ ไปต่อครับ ทำงานหนักก่อนครับ ทำงานหนัก ไม่ได้หรอกครับ เราต้องทำงานหนักตลอดเวลาครับ แล้วเราก็ คุยกับคนทุกคนในบ้านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว โอ้ พี่ผมนี่ก็ใช่เล่นนะครับ ตอนแรกมีแค่การนะครับ ตอนนี้มีพรีท พีทอาด้วยนะครับ ลาวันอานะครับ โหอาเต็มไปหมดเลยครับ ตระกูลอายิ่งใหญ่ของเราครับ เรา เราไป ทำศัลยกรรมนะครับศัลยกรรม เอาเลยไหมครับอะไรเนี่ยขยายกระปูเหรอ ไม่ครับไม่เป็นไรครับอะไรงานแต่งงานครับ พ่อของเราแต่งงานใหม่ กับแม่เลี้ยงที่ชื่อว่าโสภาจริงจิต พ่อ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เรามีพี่น้องเพิ่มนะครับแสงดาวจริงจิตสิริชัยจริงจิตอนงจริงจิตเต็มไปหมดเลยครับ อะไรวะเนี่ย จะเรียกแม่ว่าอะไรนะครับเรียกแม่เลี้ยงว่าอะไรครับโอ้โหชีวิตรันทด เอ มัมมี่จริงจิตเลยไหมครับ หรือเรียกว่าเลดี้ครับคุณผู้หญิงครับ อืม เรียกแม่สิลูก หรือเรียกว่ามาม่าจริงจิตครับ เรียกว่าแม่ครับเขาจะได้ไม่เป็นอะไรครับอ้าว เราไอไม่หยุดครับ เราก็ไปหาหมอสิครับ กินแอสไพรินอีกแล้วล่ะกินทุกยันเลยไม่ว่าเป็นไรก็กินอย่างนั้นแหละ เอื้อไม่หายครับชิบหายละ ไม่หายครับ พยายามละ prayuch ah ของเราจะตายไม่ได้นะ ไม่ สำลีช่วยด้วย สำลีไม่ช่วยกูเลย เอ่อ ไปหาอภิชัยก็ได้ครับอภิชัยครับผมรู้คุณมีชื่อเสียงครับ เย็ดเปียด งั้นเราต้องไปหาหมอปกติไม่ได้เราก็ไปหาหมอแบบ alternative นะครับ เอาไงดีครับฟังเข็มนะครับ ไม่ได้ช่วยส้นตีนอะไรเลยครับขอบคุณนะครับ เออ ป้าเอ้ยเอาหาหมออีกรอบแล้วกันครับ พี่ชัยช่วยผมด้วยครับ อภิชัยมึงไม่ช่วยอะไรกูเลย ไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ ไปหาแม่มดแล้วกันครับ เพราะว่ามันไม่มีทางรักษาแล้วครับก็บอกว่าให้คังคกเรามานะครับเอามาทำไมวะน่ะ อ่ะเอาอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย กูจะตายแล้ว ไม่นะ หาหมออีกรอบครับ ใช่กูขอร้องละ โอ้ โน ชิบหายแล้วทุกคน เอากบมา ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเออ เออ หาแม่งทุกหมอเลย หามันทุกหมอไปหามันทุกหมออะ มีเงินเท่าไหร่อะชิบหายหมดอะ เนี่ยล้างลำไส้ด้วยครับ เออ เออเออ เออเออ เออ แก้แล้วครับหายแล้ว finally ครับ โอ้โห บ้า ซื้อบ้านดีกว่าครับ เรามีลูกกี่คนนะลืมแล้วเนี่ยสามใช่ไหมครับ อยู่กันห้าคนนะครับเราต้องมีบ้านที่ใหญ่ๆหน่อยครับบ้านผีสิงเลยไหม ไม่ไม่ไม่ผีสิงอะไรวะเนี่ย เอออันนี้เป็นบ้านนาเหรอไม่ครับไม่เป็นไรครับ เออ ที่บ้านที่ไหนดีครับ มีสี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้ครับ เออสร้างมาแล้วสิบสองปีนะครับ เอออันนี้ก็ได้ครับไป อ่ะ อันนี้ไป เราจะ ผ่อนหรือว่าเราจะซื้อเลยครับ ซื้อเลยดีครับ เออ ซื้อรถด้วยครับ ซื้อรถครับ อ่า บุญจันทร์ครับ บุญจันทร์ เฟอร์รารี่ ไม่เอาครับ เราต้องรถครอบครัวครับ นี่ครับ วายครับ นี่ครับ ซื้อสดด้วยครับ เออตั้งเหลืออยู่แปดพัน เรามีโอกาสที่จะได้ไปเป็นอาสาสมัครนะครับ เราจะไปเป็นอาสาสมัครไหมครับ ไม่ แล้วก็ไปเป็นอาสาสมัครที่ ศูนย์วิจัยมะเร็งนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมหรือว่าจะไป เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ Animal Shelter ครับ เหมือนที่เขารับเลี้ยงพวกสัตว์ ที่ไม่มีเจ้าของครับ เราไปดูสัตว์แล้วกันครับ เออผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไร เราซื้อแมวไหมครับ ซื้อแมว ซื้อแมว ซื้อหมาให้ลูกไหมครับ ไปครับ ซื้อ มีซื้อม้าด้วยนะครับ ไป อ่า ไปอันนี้ดีกว่าครับ รับเลี้ยงครับ ไม่ต้องไปซื้อหรอกครับ มีกระต่ายด้วยนะ กระต่าย เออ เลี้ยงหมานะครับ หมาตัวไหนน่ารักน่ารักบ้างครับ มีคอกี้ไหมครับ คอกี้ ไม่มีเหรอ ไซบีเรียนฮัสกี้ก็ได้ ไม่มีเหรอ อืม เอาอายุน้อยๆครับ เขาจะได้ แก่ตายพร้อมกับตอนที่ลูกเรากำลังโตครับ เขาจะได้เศร้าๆครับ ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ อายุสามขวบครับ เออเอาไหม จัดไหม เออ ไปครับ มา รับเลี้ยงเลยครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ ชื่อคาโต้ก็ได้ครับ ไปครับ ชื่อญี่ปุ่น ญี่ปุ่นครับ ไปครับ ทุกคนครับ ใช้เวลากับทุกคนครับ ไม่เว้นแม้แต่หมาครับ แล้วทำไมแม่เลี้ยงเราเขาถึงไม่ชอบเราล่ะครับ ผมรู้จักเล่นคุณบ้ามัมเลยนะครับ งั้นเราใช้เวลาด้วยคำครับ อ้าว เขาบอกว่าไม่ไปครับ อ้าว ได้ครับ ผมผิดอะไรครับ น้องสาว ของคุณนะครับ แสงดาวนะครับ จะไปทำเรื่องชั่วๆกับเรานะครับ ไม่ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ไปครับ คนขับรถหัวร้อนนะครับ เราไม่สนใจครับ ช่างหัวมันครับ กาโต้นะครับ ตอนตีสามนะครับ ตื่นมากาโต้กำลังเลียหน้าคุณอยู่ครับ อะไรวะเนี่ย ฝึกไม่ให้ทำนะครับ เออ มันเลียหน้ากูตอนตีสามอะไรกันครับเนี่ย เออ เอาเป็นว่าขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม